คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้เชิญชวนหรือแนะนำให้เล่นตาม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรตั้งใจเรียนจะดีกว่านะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาเจอผมเหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Legendary Monkey King นะ ก็เป็นเกมใหม่ที่ผมยังไม่เคยได้เล่นเลยนะครับทุกคน มีคนชวนให้มาเล่นบอกว่าเนี่ย ลองเกมนี้ดูดิ แตกง่าย แล้วก็ระบบน้อย ผมก็มาลองเล่นดู มันก็คล้ายๆเกมมวยไทยเหมือนกันนะ คือมัน scatter กับ wild แค่นั้นเอง scatter สุ่มฟรี wild ก็ได้เงิน ก็เล่นง่ายๆนะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้ผมทุน 500 นะ เหลือจากเมื่อวานยังไม่ได้เอาออก เดี๋ยวผมกดรอบละ10 บาทนะทุกคน มาดูกันว่ามันจะ ได้เท่าไหร่นะ กดไปพร้อมกันเลย พูดคุยกันได้นะครับ พูดคุยกันได้เลย ผมอ่านแชทอยู่นะ อันนี้เราอยู่เกม Legendary นะทุกคน ใครสนใจก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะทุกคน แค่นั้นเลย เล่นของแบรนด์นี้ก็โอเค รู้สึกว่าโอเคอยู่ ใส่ตามกันได้ ใส่ตามกันได้ จัดไป ดูไปพร้อมกันทุกคนว่าจะได้หรือจะโดน เฮ้ย มันแตกได้ไงอะ มันไปโดนอะไรนี่ ซึ่งเกมนี้ผมก็เล่นครั้งแรกนะ งงเหมือนกัน แต่ว่าดูแล้วนะคือ scatter กับ wild ออกก็คือได้ตังค์ แต่เมื่อกี้นี้คือไม่รู้ว่ามันแตกตัวไหนนะทุกคน ไปต่ออย่าท้อ ไป ได้กำไรมาแล้ว100นะทุกคน ผมอยากจะแนะนำทุกคนว่าแบบว่าเล่นตามที่ไหวนะทุกคน ถ้าเกมไหนที่มันแบบว่า มันฝืนอะเข้าใจคำว่าฝืนมาคือถ้าแบบมันไม่แตกอะก็อย่าไปพยายามฝืนเล่นไม่ทุกคนพยายามเปลี่ยนเกมใหม่หาอะไรใหม่ เราเป็นผู้เล่นเหมือนกันอะ คือไปฝืนมันก็ไม่ได้อะ ถ้าเกมนี้แม่งแบบเฮ้ยหูแม่งไม่ออกเลยวะอะไรวะอะไรเงี้ย ควรจะเปลี่ยนนะทุกคน อย่าฝืนเล่น เปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนผมอย่างเงี้ย ผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แค่นั้นเลย เดี๋ยวมาดูกันเริ่มเท่านี้จะได้เท่าไหร่เนี่ย scatter ออกอีกลูกนึงเนี่ยคือสุ่มฟรีไม่ออกว่ะทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ พูดคุยกันได้เลย เล่นทุกวันเลยนะ อ๋อ เล่นทุกวันเลยครับ วันว่างก่อนนอนก็มาแบบใส่ทีนี้ทีละน้อยนะ อยากตามมาก็ผมปักไว้ที่เม้นต์ด้านล่างนะทุกคน จัดไป พูดคุยกันได้ พูดคุยกันได้ เข้าดีอยู่นะ เข้าโอเคอยู่นะ เอ้ย เอ้า เอ้า แตกหลายรอบเลย เอ้ย ไปต่อไหมเอ้ย ไปต่อด้วยว่ะ เฮ้ย เอาเบาๆก็พอ โห เดี๋ยวมันจะหวือหวาเกินไปนะเพื่อน ใจเย็น เอ้า ไปใหญ่เลยทีนี้ เอ้า ไม่ให้กูเล่นแล้วมั้งเนี่ย เอ้า ยังไม่ได้กดเลย อันนี้คือยังไม่ได้กดเลยนะทุกคน มันแตกเองนะ เน็ตผมดีเลย์อีกแล้ว ดูกันได้เท่าไหร่ มาดูกันได้เท่าไหร่ทุกคนดูไปพร้อมๆกัน รอบนี้จะจบที่เท่าไหร่จะจบขนาดไหน ค่ำคืนนี้จะเป็นคืนของเราหรือเปล่า จะซวยหรือจะรวยอาจัดไปโอ้โห324 บาทแต่ว่าก็โอเคนะทุน500ทุกคนดูดิ ที่ผมเคยเล่นมาทั้งหมดอะค่ายเนี้ยดีสุดแหละแล้วก็ แตกบ่อยมากเข้าดีมากนะ โหสุดๆเลยว่ะ ดูต่อดูต่อไปกันต่ออย่าท้อ <laughs> ใครสนใจก็ตามมาได้นะทุกคน ใครที่ไม่ไหวก็เอาเท่าที่ไหวนะทุกคนอย่าไปฝืนผมบอกเลยมันกระทบกระเป๋าเราอะเอาง่ายๆนะ อันนี้ชื่อเกมอะไรครับอันนี้ชื่อเกม Legendary Monkey King ครับผม ตามกันมาดูนะถ้าอยากแบบตามมาก็ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคนหรือไม่ก็ดูผมก่อนก็ได้นะโอเค เอาเบาๆพอ คือแม่งถ้าได้ก็ควรที่จะแบบหยุดนะทุกคนไม่ใช่แบบได้แล้วก็ฝืนเล่นฝืนเล่นบางทีเดี๋ยวมันรวบคืนนะ <laughs> วันนี้ดูอารมณ์ดีจังครับอารมณ์ดีครับเมื่อวานได้มาแล้วไง ถ้าดู stream ผมอยู่ก็จะรู้ว่าเมื่อวานผมได้มาแล้วไงเพื่อน ช่วงนี้ไม่ค่อยนั่นนะตั้งแต่เล่นเว็บนี้มาไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่แต่มันก็มีบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้นแต่ส่วนใหญ่จะได้ทุกคนเพราะมันแตกดีอยู่นะมันแตกดีจริงๆเราเล่นกับแบรนด์นี้คือรู้สึกว่าแบบ โอเคเลยหรือว่าใครยังกำลังศึกษาอยู่ก็เนี่ย ดูคลิปผมก่อนก็ได้นะเริ่มเท่าไหร่อะไรยังไงทุนน้อยเล่นได้ไหม ดูดิดูดิดูต่อดิดูดิ ดูดิแม่งไปกันใหญ่อะเอาดิ โอ้โห สิ่งสำคัญที่สุดคือเล่นแล้วแม่ง ถ้ามันไอ้นั่นแล้วต้องหยุดอย่าแบบไปเอาคืนหรือแบบไปตามแบบนู่นนี่นั่นมันจะยิ่งไปกันใหญ่นะทุกคนผมเห็นหลายคนแล้วนะ ดูกันไปดูกันไป ลิงก์ด้านล่างนะครับลิงก์ด้านล่าง วิธีเล่นเล่นยังไงครับ ถ้าลักษณะนี้คือน่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆเกมมวยไทยครับคือผมก็เล่นเกมนี้ครั้งแรกเหมือนกันทุกคนแต่ดูแล้วน่าจะเป็นการเรียงอักษรกับ Y ตรงรูปลิงเนี่ยถ้ามันออกสัก3อันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ตังค์แล้วแล้วก็ scatter นะทุกคน scatter ผมกดให้ดู scatter คือถ้าได้มากกว่า3อันพร้อมกันเนี่ยเราจะได้สุ่มฟรี10 ครั้งนะทุกคนแค่นั้นเอง เนี่ยเห็นปะ Y แตกกับเรียงตัวอักษรโหแค่นี้ครับทุกคนแค่นี้เลย แต่ถ้าเกิดใครรู้แบบวิธีเกมเล่นนี้เล่นยังไงอะไรก็พิมพ์บอกไปให้คนที่เขาไม่รู้ด้วยนะครับเพราะว่าผมก็เล่นอันนี้ครั้งแรกเหมือนกันมีคนแนะนำมานะ ลองดูลองดู อยากตามก็ ผมปักไว้ให้ด้านล่างนะครับทุกคน ทุน500เดี๋ยวไปดูมันจะจบได้ที่เท่าไหร่ตอนนี้ก็ 1,300 แล้วว่าหู 1,300 เลย ไม่อยากจะโม้เลยอ่ะดูดิดูดิไปต่อไปต่ออย่าท้อทุกคน เรา10 บาทไปต่ออย่าท้อทุกคน โอ้ 1,300มันเยอะไปแล้วว่ะต้องเปลี่ยนราคาเล่นแล้วว่ะจะได้แบบนอนไวๆทุกคน ตามมาตามมารอบละเท่าไหร่ดีอะเปลี่ยนดีกว่าไหมจะได้แบบรอบละ50ไหมเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบ จนแล้วแหละคือตอนนี้เราได้กำไรมาเกือบพันแล้วทุกคน เผลอไปเลยกดที่เผลอไปเลยอยู่เกม Legendary Monkey King ครับ อยู่เกม Legendary Monkey King ค่ายนี้ครับลิงก์ด้านล่างแปะไว้แล้วใครอยากตามมา หรือว่าก็ดูคลิปก่อนก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่าผมเล่นค่ายนี้แล้วแบรนด์นี้แล้วรู้สึกว่า ไม่เคยกระทบกระเทือนจิตใจนะ <laughs> อันนี้ไม่ได้โม้นะเพราะว่าผมก็ไม่ใช่หน้าม้านะผมเป็นนักเล่นเหมือนกันเหมือนทุกคนนี่แหละที่ผมมา stream ให้ดูเนี่ย คือเราก็แบบ ไม่อยากเสียเวลาไปฟรีๆอะทุกคนเข้าใจว่าเอ้า750จากไหนอะ เดี๋ยวเมื่อกี้750จากไหนอะทุกคน อะไรแตกเลย อุ้ย เป็นไง เป็นไง โอ้โห สุดยอดอะ ออกดีมากเกมนี้แบรนด์นี้ เข้าตลอดเลยอะโอ้โห ผมเล่นเว็บอื่นแบรนด์อื่นนะแม่งแบบ กินเกลือตลอดอะมันอาจจะไม่กินเกลือทุกครั้งแต่คือมันก็ใหญ่มันก็จะกินเกลือ 90% นะแม่งคือแกบอะจริงๆลองดูนะใครชอบก็ลิงก์ด้านล่างแล้วผมจะบอกให้มีคนบอกผมเยอะมากเลยแบบ ไปเล่นเว็บนี้เว็บนู้นแล้วแม่งโดนโกงมาเว้ย ก็เวลาพูดเวลาบอกก็ไม่เชื่อเพื่อนแล้วแบบเนี่ยเห็นไหม ต้องมาเว็บนี้แบรนด์นี้เลยลิงก์ด้านล่างผมเล่นมาสักพักแล้วไม่เชื่อก็ดูตาม stream ได้เลย โอ้ถ้ามันโดนเว็บโกงผมก็ไม่มา stream ให้ดูหรอกถูกไหมทุกคน ก็เห็นอยู่ว่าแบบเนี่ยเล่นตั้งหลายวันแล้วทำไมไม่เชื่อกันนะเพื่อนก็ย้ายมาตอนนี้ย้ายมาเว็บนี้ลิงก์ด้านล่างนี้แค่นั้นเองแล้วคุณก็จะไม่ต้องมานั่งแบบ ผิดหวังแบบนี้เว้ย มาดูดิดูดิดูต่อไปดิดูดิโอ้โห ถ้าเว็บปลอมนะแม่งจะแบบ กินอย่างเดียวอ่ะกินตังเราอย่างเดียวอ่ะ อันนี้คือแม่งเว็บแท้เว็บหน้าเว็บนู่นนี่นั่นมีมันต้องเป็นแบบนี้ไว้ทุกคนมันต้องแบบ จะไปฝืนเวลาเล่นทำไมเล่นแล้วแม่งไม่ได้อะไรอ่ะถูกปะเนี่ยเอากดทีเผลอไปหนึ่งดอกเนี่ยแตะให้ผู้คนดูไปดิหนึ่งดอกเรียบร้อยกด100สักรอบหนึ่งได้ไหม เพราะว่าเรากำไรเยอะมากแล้วอ่ะตอนเนี้ยทุน500อ่ะมันไม่เสียดายกระเป๋าหรอก สลับกันแล้วกันกดสลับกันไหม200ไปรอบหนึ่งไปโอ้200 300 280ว่ะ ขำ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  <laughs> หาเรื่องไงผมมาชอบหาเรื่องหาราวอยู่แล้วด้วยอ่ะ หาเรื่องอะไรใครบอกหาเรื่องดูดิ980ไปดีทุน500หลับฝันดีแล้วจริงๆนะทุกคน แต่คือส่วนใหญ่ประเภทนี้ผมอยากจะบอกว่า เฮ้ยใจเย็น ไปใหญ่แล้วนั่นเอา <laughs> หยุดไม่อยู่จริงๆ 1,900 ไปแล้ว คือผมอยากจะแนะนำว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะไม่ว่าจะ ลักษณะไหนเกมไหนอ่ะคุณได้ต้องพอเว้ยหรือว่าแบบ ต้องชนะใจตัวเองให้ได้อ่ะเอาเท่าที่ไหวอ่ะทุกคนอย่าไปฝืนผมแนะนำอย่างนึงนะอย่าไปฝืนถ้าเราฝืนอ่ะหรือแบบบางคนโดนจนแบบจะเอาคืนจะเอาคืนอ่ะผมเห็นหมดตัวทุกคนจริงๆนะ เอาเท่าที่ไหวเว้ยหนึ่งเลยต้องชนะใจตัวเองให้ได้ก่อนอ่ะแค่นั้นเลยดีกว่าเหมือนผมตอนนี้ปะ <laughs> มันยังไม่เสียมากไงส่วนใหญ่มันยังได้ไงถ้ามันเสียมากผมก็จะพอแต่นี้คือแบบมันยังไม่เสียเยอะไงทุกคนก็ยาวกันไปดูกันไป ค่ายนี้เว็บนี้โหเข้าดีมาก 1,024 วิธีที่เราจะได้เงินนะได้เงินนะ ผมไปเดียวร้อยพอเรื่อยๆทุกคนค่ำคืนนี้ผมว่าผมไม่สวยแล้วแหละวันนี้ผมรวยแน่นอน <laughs> อันนี้เกมอะไรครับอ๋อชื่อเกม Legendary Monkey King ครับ เว็บ PG ครับหรือว่าลิงก์ด้านล่างได้เลยนะถ้าเกิดใครสนใจตามก็ตามมาได้เลยครับ ดูกันไปโอ้โหแม่งเอาใหญ่เลยว่ะ สุดยอดว่ะ ไป ไป ไปต่ออย่าท้อ ไปต่ออย่าท้อ พูดคุยกันได้นะครับพูดคุยกันได้เลยโอ้โหแฟนตาซีไกด์อีกแล้วว่ะ แตกสุดจริงว่ะ 6,900 ไปแล้วอ่ะล่าสุดอ่ะ อะไรวะนะ ไม่ใช่หน้าม้านะเนี่ยผมก็เป็นนักเล่นเหมือนกันนะทุกคนอย่าหาว่าผมอย่างนู้นอย่างนี้จริงๆอันนี้เรื่องจริง <laughs> เออเว้ย ไม่เสียเวลาเล่นจริงวะ ต้องขอขอบคุณคนที่แนะนำเกมนี้ด้วยนะครับ Legendary Monkey King สำหรับเว็บนี้เข้าดีมากแล้วก็โอ้โห แตกดีจริงๆเล่นง่ายด้วยนะไม่มีการซื้อ feature ไม่มีการซื้อ scatter นะ ออกวายอย่างเดียวได้ตังค์แล้วกับเรียงแค่นั้นเองแต่อันนี้ผมยังไม่เห็นได้สุ่มฟรีเลยนะเอาจริงอะสุ่มฟรีโชว์คนดูไปหน่อยดิ ช่วงนี้มาบ่อยจริงใช่ครับผมมาบ่อยมากช่วงนี้ก่อนนอนนะมาประจำอะ <laughs> มาทำให้ดูมาทำให้รู้มาทำให้เบิกบาน จัดไป จัดไปดิ โอ้โห เอาเน็ตดีเลย เฮ้ย 7,300 แล้วล่าสุด ยอดอะ โอ้โห เกินเรื่องเกินราวชิบเป่งเลยว่ะ มาทุกคนดูกันต่ออย่าท้อ 1,536 วิธีจัดไป ยอด 7,000 แล้วอ่ะวันนี้หมื่นคือนอนอ่ะ แตกหมื่นผมนอนเลยทุกคนจบเลย stream พอวันนี้ นะ 90 แล้ว <laughs> ลองดูนะครับทุกคนลองดู ปักไว้ด้านล่างแล้วทุกคน ตั้งแต่เล่นมาคือค่ายนี้ดีสุดแล้วเนี่ยว่าแล้วก็ scatter โชว์คนดูไปหนึ่งทีดิสุ่มฟรีไปดูซิ10ไปสุ่ม10ไป แตกให้คนดูดูหน่อยดิเนี่ยนั่นไงว่าแล้ว <laughs> ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นหลังจากชนะรางวัลทุกครั้งในการหมุนฟรีไปดูกัน8ครั้งนี้จะได้เท่าไหร่ อันนี้คือเนี่ย scatter ครบ3ครั้งมันจะเป็นการสุ่มฟรีแบบเนี้ยทุกคน โดยที่เราไม่ได้เสียตังค์นะมันสุ่มฟรีให้เลย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เวอร์มากนะคือเล่นมานี่ stream มาตั้งแต่ stream มาเปิด stream มาก็เนี่ย เพิ่งแตกครั้งแรกนะสำหรับการหมุนฟรีทุกคนมันก็ไม่ได้แบบว่าไอ้นั่นสักเท่าไหร่ แต่ผมการันตีว่าค่ายนี้ได้แน่นอนอ่ะ เหลือ2ครั้ง เรียบร้อย 2,400 ไม่ต้องงงนะน้องไม่ต้องงง ไม่หมูนะครับไม่หมู เหลืออีก2ครั้งอะ คูณ5คูณ5ไปดิโหถ้าแม่งแตก 2,000 แล้วคูณ5เท่าไหร่อ่ะ โอ้โหสุดยอด <laughs> 8การหมุนฟรี 3,130 ยิงก็นอนได้แล้วเนี่ย 11,000 นี่ก็นอนได้แล้วนะ ค่ำคืนนี้มันช่าง ฝันดีเหลือเกินเอาไปกด200สักทีหนึ่งไป โชว์คนดูเรียบร้อยโดนอีก กดอีกทีหนึ่ง เอ้ยได้อยู่ ผมมาหาเรื่องหาราวให้ตัวเองป่ะวันเนี้ย <laughs> เพิ่งบอกทุกคนเองแบบว่าถ้ามันไอ้นี่ก็ต้องพออย่าไปฝืนก็ฝืนซะและ ไปเวฝืนซะและ เฮ้ยเอาหน่อยดิไปโชว์คนดูอีกหนึ่งทีหมุนฟรีผมหาหมุนฟรีให้ทุกคนดูอีกรอบนึงดีกว่าเอาปะ หาหมุนฟรีอีกรอบหนึ่งไหม ไม่เอาแล้ว เอ้ย เอาดิ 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 ไหลไหลอย่างงี้ก็เรียบร้อยดิเพื่อนไหล เฮ้ย เอา ไปกันใหญ่แล้วเอา เฮ้ย แตกง่ายๆอย่างนี้เลย เอา1,000อาจจะ20,000แล้วล่าสุด ตีแตกแล้วมันก้อนโตไปดิ 7,700 อ่ะ 7,700เฉยเลย ช็อกว่ะ ช็อกอยู่เนี่ยเอาจริงอ่ะงงอยู่ช็อตมากเลยตอนเนี้ยงงมากๆเลยเนี่ยมันไปไงมาไงเนี่ย ทุน500อ่ะ บวกเอาดีทุกคนทุน500อ่ะ ดูดิมันจบที่ขนาดไหนเนี่ยจบที่เนี่ยคุณทุกคนดูแล้วกันทุน500เรามาได้มา 17,000นะทุกคน เล่นมาตั้งนานเนี่ยค่ายนี้ดีสุดแล้วผมบอกเลยเข้าตลอดเข้าบ่อยมากทุกคน ใครอยากตามมาก็ผมปักไว้ให้แล้วนะด้านล่าง วันนี้ก็พอเท่านี้ดีกว่าเพราะว่าไม่อยากฝืนแล้วยังไงมันก็ได้อยู่แล้วเดี๋ยวผมค่อยมาแนะนำเกมใหม่แล้วก็เล่นวันใหม่อีกทีหนึ่งนะทุกคนแต่วันนี้ นอนหลับฝันดีทุกคนไปครับสวัสดีครับ